ว้าย สวัสดีค่ะ GMMTV LIVE HOUSE ค่ะ เข้ามาใกล้ๆกันดีกว่าว่าทำอะไรกันอยู่คะสาว
อันนี้กำลังอยู่ในช่วงพักผ่อน
แล้วก็ enjoy eating มากค่ะ
Enjoy eating ค่ะใช่
ๆวันนี้มาอยู่ที่กอง
พลูโตนิทานดวงดาวความรักค่ะ
พลูโตค่ะอืม
วันนี้มีใครบ้างคะ
อุ้ยวันนี้เยอะนะ
จริงๆเยอะมากจริงๆเมื่อกี้คือหอหญิงล้วนแบบผู้หญิงประมาณแบบ8คนอยู่ในห้อง
ใครบ้าง8คนมีใครบ้าง
จริงๆมีพี่น้ำตาลน้องฟิล์มพี่กระปุกน้องมิ้น
พี่ฟิล์ม พี่ไซซ
เรา
ี
ใส่พี่ไซซีเอ้ยน้องไซซีน้องเอิญน้องเจมมี่ครบยังเกิน
พี่มีน
ล้วนสุดๆมีพี่คนหนึ่งก็เป็นหญิงล้วนได้ปะ
เออหญิงล้วน ใช่
ได้
หัวหน้าหญิงล้วน
มาเลยหันกล้อง กำลังแบบพี่ไหนอีกคน
อ้าวแต่ละคนเป็นไงบ้างคะเรื่องนี้รับบทอะไรกันบ้างแต่ละคนอันนี้เริ่มจากนีนก่อนเลยค่ะ
แล้วแบบเป็นพลอยนะคะพลอยจะเป็นแฟนเก่าของเมทาวีใช่แล้วก็เป็น feel บอกมันเป็นแฟนเก่าที่แบบ spoil ไม่ได้แต่เอาเป็นว่าก็คือจะมีไออุ่นอบอุ้มเข้ามาอย่างเงี้ยเราก็จะแบบคนนี้เขาหาเพื่อนเราเพราะอะไรหรือเปล่าเป็น
เออต้องรอติดตาม
feel นั้น
อ่า
อืม ส่วนน้องเอิญล่ะคะ
รับบทเป็นแจนค่ะในเรื่องเนี่ยก็มีแบบตามช่วยตามแบบตามเรื่องราวตามสืบอะไรอย่างนี้ก็แบบว่าแล้วก็มีความรักแบบรักสามเศร้า
อือหือ
triangle ก็ต้องไปติดตามนะคะ
เจมี่ล่ะ
นี่ก็มาเที่ยวเฉยๆค่ะ มาเที่ยวเฉยๆค่ะเล่น
หรือมา
<laughs> มาเดินเล่นออกกำลังกาย
มารับเชิญ
ขึ้นเงินกองสลากหรือเปล่า
เดินเล่นมาค่ะ
<laughs>
มาเก็บ
อ๋อ
step แล้วเล่น
ว่า
<laughs> มารับเชิญค่ะ ก็รับบทเป็นฟรังนะคะ เป็นเพื่อนของเมทวีค่ะ จะมาดีหรือมาร้ายก็ต้องรอดูค่ะ
เฮ้ย spoil อย่างนี้เลยเหรอตื่นเต้นแล้วเนี่ย
อุ้ย ตื่นเต้นละ
เออ
ตื่นเต้นเลย
เป็นยังไงสาวๆอยู่กัน3คนเหงาไหมข้างบน
ไม่เหงาเพราะว่าเรานั่งกิน
ไม่เหงา ไม่เหงาเพราะว่าเรานั่งแบ่งของกินกันอยู่
นั่งกินนั่ง
กองนี้เป็นกองที่
ใช่
นอน
เงียบมาก ไม่มีเสียง
จริงๆตอนอยู่กันเขาก็ไม่เงียบนานก็แบบมีความแบบ
แต่เราก็คุยกันไปเยอะแล้ว
เราคุยกันไปเยอะแล้วตอนนี้แรงหมดแรงหมดแล้วใช่
ตอนนี้แยกมุม
เราดูแบบฟู้ดซับคือแบบ
ผู้ซ้ำแน่นมาก
ขนมาข้างบน
นี่
ค่ะ
อร่อยมาก
แล้วดูฟู้ดซับคือขนมแบบเยอะม
อืม
หล่อฟูซับกองนี้ที่แบบ
าก
ฉ่ำ
ถูกปากจะต้องเป็นอะไรกันคะสาวๆคะ
เอาจริงกองนี้คือกุ้ง
กุ้งแม่น้ำอาทิตย์เขาวที่เราคิวที่เราเจอกุ้งแม่น้ำแล้วข้าวผัดแบบข้าวผัดกุ้งแม่น้ำฟูดซาพี่น้ำตาลน้อง
ใช่
ต้องเป็นกุ้งเหรอชอบกินกุ้งเออ
ฟิล์มอะไรเงี้ย หยกสดอะไรเงี้ยแบบอะขนมไทย
มีแซลมอนด้วย
ขนมไม่
แซลมอน
รถ
ขาด
ไม่ขาด
ใส่ต้องจิกกลับบ้าน
อาหารก็ไม่ขาดแล้วอาหารกองที่นี่อร่อยมาก
อร่อยมากของว่างอร่อยมากลูกชิ้นปิ้งลูกชิ้นทอดอร่อยมาก
อ๋อใช่อาหาร
ที่สุด
อืมที่สุดอืม
อ่ะโอเคอ่ะเดี๋ยวเราเข้าจีนต้องอยู่กันวันนี้ต้องอยู่ถึงกี่โมงกันคะดึกเลยไหม
หนูซีนสุดท้ายของพี่
อืมอันนี้น่าจะเกือบสุดท้ายค่ะ
อ่ะโอเคอ่ะ
ค่ะนี่ก็น่าจะเย็นๆค่ะ
อย่าไป
โอเค
อืม
อ่ะโอเคเดี๋ยวรอสู้ๆค่ะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะชาว Live House
ทำอะไรกันอยู่คะ
เรากำลังจะ
จีบ
โอ้ย
ล้อเล่น
หนูจีบเขาเอ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
ล้อเล่นกำลังจะ
ดูหอยทาก
เฮ้ยก้อนหิน
อุ้ย
กำลังทำสวนกันอยู่ซึ่งเป็นสิ่งที่น่ารักนะ
ใช่
เออ
แต่บทสนทนาไม่น่ารัก
แต่เมื่อกี้ ฉันจะล้มจริงเมื่อกี้
เหรอ
ที่ฉันจะคว่ำอ่ะจะคว่ำจริงรองเท้ามันส้นสูงแน่
แล้วใครให้ใส่ส้นสูงทำสวนนะ
นี่ถาม เขาตูมเลยฉันถามแล้วว่าใส่ส้นสูงทำสวนเลยเหรอพี่ นี่ค่ะ
เออแบบใหม่แบบสับไง
อุ้ยอะไรอ่ะ
ยุงยุงยุง
อุ้ย
ยุง
ยุงจริง
ยุงกัด
ตายคาที่เลย
ยุงกัด
เลือดออกเลยอะ
จริงแปลว่ามันกินเลือดไฟอะดิ
ก็อยู่ในสวนก็ต้องมียุงปะ อ่ะเข้าซีนก่อน
เดี๋ยวไปถ่ายก่อนนะ
แต่ว่าอย่าทิชชู่ยุงตาย
อ่า
มาค่ะ
สวัสดี
พิธีกร
สวัสดีค่ะ
ที่ประจำสนามนะคะวันนี้เดี๋ยวพาทัวร์ ว้าวเกือบขิด
เออ
ขอโทษค่ะ
สวัสดีค่ะยังเป็นทางการค่ะไซซ
สวัสดีค่ะวันนี้ซีเป็นพิธีกรภาคสนามตอนนี้เราอยู่ที่กอง
ี
PLUTO นิทานดวงดาวความรักนะคะวันนี้พบกับไซซีรัติชาพิธีกรภาคสนาม
เออ
Live House ไปค่ะเดี๋ยวพาทัวร์
ทัวร์ไปไหนคะ
พาไปดูกันว่าตอนนี้นักแสดงทำอะไรกันอยู่นะคะ
เออตอนนี้ ซีนประมาณไหนเนี่ยวันเนี้ย
วันนี้ก็ซีนแบบอุ๊ยมีหลายอารมณ์มากเพราะว่ามันมีเพิ่มแบบ
เออ อารมณ์อะไรอารมณ์ร้อนอารมณ์
<laughs> อารมณ์ร้อนอารมณ์หิว
อะไรเนี่ยหนู
ขนมน่ากินมากเลยเมื่อเช้าแล้วอ่ะไม่ถึงแล้วห้องแต่งตัวไป
ก่อน เขาบอกว่ากองเนี้ยขน
ทำไมคะ
มเยอะมากแล้วของกินอร่อยอร่อยเยอะมาก
มากสุดๆก็คือกลางวันอะซีกินเป็นบุฟเฟ่จริงๆ
คือได้ข่าวว่ากองเนี้ยของทานนะอาหารกลางวันเป็นบ่อกุ้งจริงไหม
วันนี้ค่ะทิพนารีตำส้มตำ
เลิศจริงเหรอ
นี่พี่น้ำตาลตำส้มตำอร่อยด้วยกินแล้ว confirm นี่นะคะวันนี้เราก็มีพี่เจมี่มาด้วยนะคะ Hi
ฮัลโหลค่ะ
ซึ่งเจมี่เดินมาจากบ้าน
ใช่ เดินมาเล่นเฉยๆค่ะ มารับเชิญเล่นๆ ก็เลยเดินมาเก็บก้าว
เดินมาจากเพลินจิตนะคะมาแถวแถวนนทบุรีเลยวันนี้เดิน
ฉันชอบนี่มาก
สนามบินน้
ใช่เพราะเจมี่
มี sorry นะคะ มี sorry
ซึ่งอันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะคะคือพูดจริงเพราะเดินออกมาจริงๆ
จริง
ำใช่เป็น
แล้วนี่เอมี่จะกลับแล้วเหรอคะ
ค่ะก็เปล่าค่ะจะเข้าซีนยังไม่ได้
ให้เข้าซีนหน่อยนี่เดี๋ยวมีคนทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะซีนต่อไปเขาจะเข้ากันแล้วแต่ว่าเราจะไปกวนเขากันก่อนมาค่ะห้องแต่งตัวพวกเรานี่นะคะนักแสดงนอกจากจะมี
มีนก็มาเอิญมีน
น้องเอิญพี่นีแล้วก็มินนะคะแล้วบทเป็นอะไรกันบ้าง
เป็นแอนค่ะ
เป็นพลอยค่ะพี่เจไอพี่น้ำตาลปะ
อะไรอ่ะ
นี่รอกินรอพี่เจซีกินเนี่ย
เราถามว่าเธอรับบทเป็นอะไรคะ
อ๋อแจนค่ะ
ดูดิทุกคนก็คือ สูงยาวเข่าดีฉันก็เลยถูกเกณฑ์ไปเป็นเพื่อนเธอสิ
เดี๋ยวก่อนนะไม่ต้องพูดอะไรบ้าง
<laughs> เนี่ยดูดิมีแต่คนชวนกินแล้วบอกว่าเรากินจุ งอนนะเนี่ย
พี่ซีเป็นคนที่กินอร่อยมาก
เป็นยังไงคะวันนี้มากี่ซีน
มาสี่ซีนค่ะ
สี่ซีนแล้วหล่อนสี่ซีนนี้เขาถ่ายกันซีก็ว่างสี่ซีนเลย อย่าเพิ่งไปจะไปไหนมานี่ก่อน
ไปไหน
หนูกำลังจะออกไปข้างนอก
นินก็เป็นเด็กใหม่ของบ้านเราไง
แต่ว่าเคยเจอแล้วอย่าไปข้างสิ
หอนี้มันคือแบบ
หอนี้ชนีแจ่มไงคะ
อันนี้เป็นเรื่องแรกของเจมส์ป่ะหรือว่ามีเล่นเรื่องไหนก่อน
เรื่องแรก
เรื่องแรก อุ้ย โตดังแน่ได้วินมาเล่น
ไม่จริง
นะ อยากโดนหนอนอีกไหม
ไม่อยากโดน
เขาโดนรับน้องโหดมากนะตั้งแต่พี่อยู่มา
รายการไอที่ EMS ป่ะ
ใช่
เห็นป่ะแฟนคลับ GMM สุด
เออเห็นไหม
โหดมากค่ะหนูค่อนข้างเข็ด
กินเหรอหรือไง
เฮ้ยไม่กินไม่กิน
สดจับสด
เลย
ล้วงไหอ่ะ
ไม่กินค่ะไม่กินแต่ว่าเป็นการจับแบบจับหนอนครั้งแรก
เออ
หนอนจริงๆ
หนอนจริงๆหนอนขยับเยอะ มีชีวิตเยอะมากแบบอยู่ใน
ไม่ได้แบบมีปลาไหลมีอะไรอย่างงี้ด้วยนะ
ดีนะที่ฉันไม่เพิ่งมาเข้ามาช่วงนี้ฉันเข้ามานานแล้ว
เธอโดนแน่
แต่พี่น้ำตาลก็โดนไปด้วย
เออแต่พี่แต่เขาไม่แกล้งพี่หรอกเขาจะแกล้งมิ้นไง
แต่ พี่ก็ยังโดนอยู่ไม่ยอม
ที่โดน
โดน
ทับ
ตีนไก่
ตีนไก่
ก็ดึกๆ
อันนี้คือไปเรื่อยมากสุดมากเลยตอนนี้
แต่มีคนไม่กลัวหนอนนะนี่ ไม่เชื่อเดี๋ยวลองสักรายการหนึ่งเลย
ใช่เหรอฟิล์มกลัวหนอนเหรอ
ไม่กลัว
ไม่เดี๋ยวฟิล์มจะจับทอดให้ดู
เลย โคตรโหดโคตร
ชอบกินแมลงทอดเมื่อก่อน
จริงเหรอแล้วก็ไม่กลัวถ้าจับ
มันอาจจะตกใจเพราะว่าเราไม่รู้อะไรเงี้ยแต่ถ้ารู้ก็จับได้
แต่ถ้าเห็นก็คือไม่กลัว
ไม่กล้าพูดเลยกลัวแบบไปออกแล้ว แกล้ง
ไม่กลัวไม่กลัวฟิล์มเขาไม่ค่อยกลัวอะไร จริง
กลัวใจมากกว่ากลัวใจมากกว่า
ตายแล้วแต่หัววันเลยนะคะ <laughs>
แต่ทานรสจะได้ตื่นตื่นจะได้ตื่นตื่น
เดี๋ยวเขาอ่านบทไปก่อนนะเพราะวันนี้เยอะวันนี้มีซีนปั้นเยอะ
ฝากด้วยนะคะ
ก่อนจะถ่ายรูปมันก็ต้องมีอะเนาะ วุ่นวายมาก เหนื่อยไหมคะวันนี้
ก็ใช้ได้ค่ะก็ไม่จริงๆก็ไม่เหนื่อยค่ะ
มากองนี้กี่คิวแล้วคะ
อันนี้คิวที่2ค่ะ
สนุกไหมกองนี้
กองนี้ต้องบอกเลยว่าอาหารอร่อยมากทั้งฟูซับแล้วก็ทั้งแบบ พี่แม่ครัวคือทำอาหารแบบจึ้งมาก
ใครนักแสดงคนไหนที่เป็นแบบ แกนนำพา จุ๊บจิ๊บชิมตลอดเวลาคะ
ไซซีค่ะ
เหรอคะตัวเล็กๆขนาดนั้นได้กินเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ
อุ้ยเขาตัวเล็กแต่เขากินเก่งมากค่ะแบบ สุดยอดค่ะ
โอเค
อาหารดีจริงค่ะ
โอเค เติมพลังเหรอคะทานอะไรคะ
ของโปรด เห็นไหมเขียนชื่ออยู่
น้ำตาล โอ้โห
ยังไงคะ
location สวยมากเลยค่ะ พี่น้ำตาลพี่ฟิล์ม
ชอบ
อุ๊ย
ไม่บอกว่าชอบมาก
อ๋อ
แต่ย้อนดูชอบ
เนี่ยโอ้โหโอ้โหไม่ดี ตกใจด้วยน้องฟิล์มเดี๋ยวนี้พัฒนาแล้ว
บอกว่าชอบมาก
พี่เมียดีแล้ว เราต้องสู้พี่เอฟเขา
location น่ารักมากวันนี้เป็นซีนประมาณไหนคะแบบมีหลายซีนเลยที่นี่
ก็มีหลากหลายอารมณ์
เออ
พูดเยอะไม่ได้อะมัน spoil มันซีนสำคัญ
เพราะว่าวันนี้มีนักแสดงหลายคนเยอะเนอะเกือบ10 คนเลยนะคะ ผู้หญิงหมดเลยผู้หญิงล้วนเลย
วันนี้เป็นไงคลึกครื้นเพื่อนมาเยอะ
มัวได้ข่าวว่าใจซีชวนกินตลอดเลยเหรอคะ
ไม่ใจซีชวนเพื่อให้ตัวเองรู้สึกผิดน้อยลง แต่ก็ไม่ได้มีใครนั่งกินกับใจซีขนาดนั้น
แต่ว่าพี่จริงๆน่ารักมากคือกินอิ่มแล้วก็ขึ้นไปประมาณ 10 นาทีได้อะแล้วชีก็ถามหาของหวาน อยากกินเพิ่ม ยังไม่ย่อยเลย
แล้วน้องฟิล์มอะคะน้องฟิล์มกินตามไหมจริงกินน้อยหรอทำไมอะ
เพื่อให้เมทาวีสมบูรณ์แบบที่สุด
ใช่
โอเค
ลองดูดีหน้าเขาคือแบบเล็กมากคือตอนนี้พอหน้าตอบอะก็จะดูมีอายุมากขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าเมย์ก็ฟิล์มอะดีไซน์ให้ออกมาเป็นแบบนี้เลยแล้วน้ำตาลก็รู้สึกว่ามันเป็น character ของเมทาวีที่ถูกต้องเลยแต่ก็บอกน้องว่าหลังจากจบเรื่องนี้กินเยอะๆจะได้มีแก้มน่ารักน่ารักจะได้มีแก้มน่ารักน่ารัก
เอ้ยน่ารักอยู่แล้ว
อะไรอยู่แล้วอันนี้สวย ก็นั่นแหละวันนี้ซีนหลากหลายนะคะก็เป็นกำลังใจให้เราสองคน
โอเคค่ะ
ทุกคน
ยังไหวอยู่นะคะทุกคน
ไหวค่ะไปต่อค่ะก็ขอฝากซีรีส์เรื่อง PLUTO ด้วยนะคะทุกคนตั้งใจกันมาก
ๆใช่ค่ะเรื่องนี้คือพูดเลยว่าครบรสนะคะ
ก็เป็นรู้สึกว่าเป็นแบบว่าทุกคนที่มาเล่นก็จะได้บทที่ค่อนข้าง challenge กับตัวเองระดับหนึ่งค่ะใช่
ใช่แล้วก็น้ำตาลฟิล์มเนี่ยค่ะก็แค่นี้ก็ต้องดูแล้วปะคะ
ใช่น้ำตาลฟิล์มค่ะจุด
ตอนนี้นะคะทุกคนก็คือกำลังนั่งถ่าย moment นะคะแล้วก็น้องเป็ด
คอนเทนต์นะคะเพราะว่าช่วงนี้ว่างอยู่
ช่วงพักนะคะของเราก็มาดูกันค่ะ ช่วงพักของเรานะคะก็คือมี moment
ตากล้อง
น่ารักอ่ะตากล้องเป็นพี่ไซซีนะคะแล้วก็นางแบบก็คือพี่ฟิล์มกับพี่น้ำตาลค่ะ โอ้ยใครไป
ทำไมต้องถ่ายรูปกับเป็ดด้วย
ก็มันน่ารักอะดูดิดูดิ
เป็ดอะหรอที่น่ารัก
ให้ถ่าย
เนี่ยเป็ดอะหรอที่น่ารักเร็ว
ตอบก็ต้องหนูป่ะพี่ น่ารักอะฟิล์มมาดูเขาใหญ่เลยอะ
ถ้าเมื่อกี้นะ เธอเหมือนมากับฝูงอะ อุ้ยน้องพี่เขาพูดอะไรเอ่ยโอ๊ยลอยไม่ไปอ่ะเธอยุงมันอุ้ย
อุ้ยยุงกัดหนึบเลยอ่ะ
ออกมา
ยุงกัดแล้วยุงกัดยุง
หนึบเลย
มันเป็นยุงลายมันกัดแบบว่า
เธอหนีไปที่อื่นดีกว่า
ยุงลาย
ตรงนี้เร็ว
เฮ้ยเมื่อกี้ยุงมันโหดมากอ่ะ
คือหนึบที่หน้าพี่ฟิล์มอะ
คือจะตกก็ ไม่
เธอตบอย่าหาป้อม
ไม่ได้ไง
อุ้ยอะไรอ่ะ
ยุงกัดแล้วดูดิมันยังคาอยู่เลยอะเธอซูมค่อยปากมันยังทิ่มอยู่ในเนื้อฉันอยู่เลยอะ
เขาบอกว่ายุงอ่ะมันกินความแบบหวานหวานนะ
เอาเราก็หวานนะดิ
พอหน้าหวานเนี่ย
เออใหม่มาดิเช็คอีกแล้ว
ไม่แล้วคือเอาจริงป่ะเมื่อกี้ยุงกัดพี่ไซซีอะสิ่งแรกที่พี่เขาทำคือยกกล้องขึ้นมา
นั่นน่ะดิไม่ห่วงกันเลยนะถ้าฉันเป็นไข้เลือดออกอ่ะ
ฉันก็เป็นอยู่ตอนนี้ ไอ้ล้อเล่น
เธอดอกไม้น่ารักมากเลยอ่ะ
เป็นไงคะตากล้องคนนี้
อันนี้คือใครถ่ายใครโพสต์อันนี้เริ่มไม่แน่ใจ <laughs> เธอต้องนั่งปิดหน่อยไม่งั้นต้องเบี่ยงใช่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 ไนซ์ อุ๊ยเธอ ออกมาแบบน่ารักมาก
ก็พวกเราเดินทางกันมาถึงคิวที่
15
16และ17 18
19 20
จริงๆอ่ะอยากขอบคุณแบบแฟนคลับทุกๆคนเลยแบบแฟนคลับพวกเราทุกๆคนจริงๆนะแบบ food support อ่ะ มันช่วยให้แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ good food is good mood อ่ะ
ใช่
แบบพี่ๆในกองเขาก็ happy อะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็รู้สึกว่าเหมือนเราก็ได้เป็นตัวแทนของแฟนคลับอ่ะมาตอบแทนความเหนื่อย
ของทุกคน
ใช่
แล้วแฟนๆก็แบบพอหลังจากแบบ on เบื้องหลังไปแฟนๆก็อยากรอดูเรื่องนี้แบบเร็วๆแล้วว่า
ใช่
รอดูได้เลย
รออีกนิดนึง <laughs> แบบว่ารอบนี้คือนิดนึงจริงๆเพราะว่าก็ใกล้ๆและใกล้มากๆที่จะได้ดูแล้วก็อดใจรออีกนิดนึง
PLUTO ไม่ได้ไกลอย่างที่ทุกคนคิดเนาะใกล้นิดเดียว
ใกล้นิดเดียว
น้องเอ๋ยน้องเอ๋ยฟังหน่อยเร็ว
น้องเอิญฝากหน่อย
ช็อตเลยเมื่อกี้จบสวยมาก ก็แบบ ที่ทุกคนแบบว่ารอดูหนูก็รอดูเหมือนกันแบบตื่นเต้นมากๆแล้วก็แบบตอนถ่ายทำคือแบบสนุกมากมันเหมือนมีแบบพลังหญิงอะที่อยู่ในห้องแล้วแบบสนุกมากๆคือแบบว่า enjoy สุด
แล้วเวลารวมตัวกันเหมือนอเวนเจอร์ฝ่ายหญิงอะ
เหมือนโรงเรียนหญิงล้วนที่เป็นแบบว่าโรงเรียนประจำอะ ซึ่งน้ำตาลเคยบอกไปแล้วว่าน้ำตาลดีใจกับ cast เพื่อนทุกคนมากๆที่ได้เป็น cast นี้อะไรเงี้ยเพราะน้ำตาลรู้สึกว่าเออเป็นน้องที่เรารักเป็นพี่ที่เรารักอะไรเงี้ยก็ ฝากติดตามด้วยเพราะว่ามวลในกองคือดีมาก
ๆแล้วได้ข่าวว่าอาทิตย์นี้จะไปต่างจังหวัดกันเหรอคะ
ใช่แหละพี่รู้ได้ไงหนูยังไม่รู้เลยนะ ใช่ใช่
ต่างจังหวัดกัน
ใช่ใช่
ต่างจังหวัดสวยๆด้วย
ใช่ก็
ตามไปหรือเปล่าเนี่ย
ไปด้วยเหรอ
มีช็อต
หมอชิด
โอเคฝากด้วยนะคะบ๊ายบาย